สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะคะวันนี้ก็เจอกับพิมพ์กวันทางช่อง YouTube Good My Store 15 วันนี้มาเสนอคอนเทนต์ที่น่าสนใจขอแสดงความเสียใจกับชาวอังกฤษ แล้วก็สะใภ้อังกฤษทุกๆคนนะคะกับการ เสด็จสวรรคตของสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่2นะคะสิริรวมอายุก็คือท่าน 96 นะคะ 96 ชันษาใช่ไหมนะคะและทีนี้ก็คือครองราชย์มายาวนานมาก70 ปีนะคะก็คือเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงพระชนมายุมากที่สุดของบริเตนก็คือบริเตนนี่ก็คือของอังกฤษนะคะก็คือท่านสวรรคตเมื่อประมาณ เกือบบ่ายโมงนะคะเกือบบ่ายโมงตอนที่เห็นข่าวนะคะ มีเพื่อนคนอังกฤษคนหนึ่งเขาโพสต์นะคะก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นข่าวจริงหรือเปล่าแต่พอดีนายกรัฐมนตรีของอังกฤษออกมา confirm ข่าวว่าเป็นข่าวจริงนะคะว่าท่านได้เสด็จสวรรคตนะคะอย่าง สงบนะคะ สิริรวมอายุ 96 พรรษาท่านสวรรคตที่พระราชวัง บาลมอรัลที่สกอตแลนด์นะคะก็คือครองสิริราชสมบัติตั้ง 70 ปีนะคะ ประวัตินะคะสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่2เนี่ย น่าสนใจนะคะเพราะว่าพระองค์เป็นพระราชธิดาพระองค์แรกของสมเด็จพระเจ้าจอร์จที่ 6 หากใครในหลายคนนะที่อยากจะรู้นะคะว่าทำไมสมเด็จพระเจ้าจอร์จนี่ขึ้นมาเป็นกษัตริย์ได้นะคะพิมพ์แนะนำให้คุณดูหนังเรื่อง King's Speech สมเด็จ พระเจ้าจอร์จที่ 6 เนี่ยเป็นลูกคนที่ 2 ของแบบว่าที่เขาคือเขาจะไม่มีสิทธิ์ขึ้นครองราชย์ แต่เนื่องจากว่า พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 8 เขาน่ะสละราชสมบัติ นะคะก็คือสมัยก่อนนะ แต่ทุกวันนี้กฎมันน่าจะเปลี่ยนไปนะคะที่แบบว่า คนจะเป็นกษัตริย์นั้นไม่สามารถที่จะไปแต่งงานกับผู้หญิงที่เคยผ่านการสมรสมาก่อน แล้วสมมาพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 8 เนี่ยเขาตกหลุมรักกับผู้หญิงคนหนึ่ง พิมพ์ลืมประวัตินะคะเพราะว่าดูนานแล้วในเรื่องของ King's Speech นี้นะคะ แล้วทีนี้ก็ ตัดสินใจที่สละราชสมบัติ แล้วก็คือน้องชายก็คือสมเด็จพระเจ้าจอร์จที่ 6 ก็ได้ขึ้นครองราชย์แทนสมเด็จพระเจ้าจอร์จที่ 6 เนี่ยมีปัญหาก็คือผู้ติดอ่าง ในหนังเรื่อง King's Speech เนี่ยจะบอกเรื่องราวในหลายๆอย่างที่คุณให้เห็นประวัติต้นตอมาว่าให้สมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่ 2 เนี่ย เป็นมายังไงนะคะเพราะตามปกติแล้วหาก พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 8 ไม่สละราชสมบัติเนี่ยก็คือน้องชายเนี่ยก็คือ จะไม่มีพระราชินีอลิซาเบธที่ 2 นะคะก็เพราะว่าหากสมเด็จ พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่8เนี่ยมีลูกก็คือจะต้องผ่านทางลูกจะไม่ว่าผ่านถึงน้องชายหรือว่าหลานนะคะพอเขาสละราชสมบัติพระเจ้าจอร์จที่6เนี่ย เขาก็คือมีปัญหาติดอ่างพระเจ้าจอร์จเนี่ยมีลูก2คน ก็คือ ควีนอลิซาเบธที่2แล้วก็น้องสาวเขาคือมาร์กาเร็ต นอกจากนี้นะคะก็คือเนื่องจากว่าในหนังเรื่อง King's Speech เนี่ยจะลงในละเอียดในหลายอย่างว่าจากคนที่พูดติดอ่างนะคะพระเจ้าจอร์จที่6นี่พูดติดอ่างนู่นนี่นั่นและทีก็ ทำยังไงเขาถึงกล้าที่จะ ก้าวผ่านปัญหานั้นมาจนมาได้มาเป็น ครองราชย์จนท่านสวรรคตเพราะท่านสวรรคตเนื่องจากเขามีลูก2คนนะคะลูกสาว2คนก็เลยพระราชินีอลิซาเบธที่2ก็เลยได้ขึ้นครองราชย์นะคะเป็นควีนนะคะเป็นควีนตั้งแต่นั้นมานะคะซึ่งหากใครที่ได้ดูเรื่อง The Crown อีกเรื่องหนึ่งที่พิมพ์แนะนำนะคะ The Crown นี้จะให้เห็นประวัตินะคะประวัติของควีนอลิซาเบธเลยที่2เลยนะคะว่า จากจุดเริ่มต้นนะคะที่ท่านมาเป็นคนที่แบบว่าเหมือนเป็นควีนที่ค่อนข้างที่จะมี power นะคะจุดเริ่มต้นว่ามี power มาได้ยังไงจากการที่ขึ้นครองราชย์ในตอนที่อายุแค่25ปีนะคะอายุแค่25ปีตอนนั้นนะคะซึ่งเป็นเรื่องราวที่สนุกนะคะหากคุณเริ่มดูเรื่อง The Crown ของ Netflix นะคะตั้งแต่ช่วงแรกๆนะช่วงแรกๆตั้งแต่ การขึ้นครองราชย์ของท่านนะมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะคะ อย่างที่พิมบอกนะคะว่ามีลูก2คน ลูกสาว2คนก็เลยได้ลูกคนโตก็คือควีนอลิซาเบธนะคะได้เป็น ควีนนะคะขึ้นครองราชย์นะคะน้องสาวของเขาในเรื่อง The Crown นั้น ก็แสดงให้เห็นในหลายมุมนะคะแต่บางครั้งเขาก็บอกว่าในเรื่อง The Crown นั้นไม่ใช่เรื่องจริงสร้างมาเพื่อบันเทิงนะคะแต่ในหลายอย่างมันก็คือให้เราได้เห็นข้อมูลนะคะว่าท่านมีน้องสาวนะคะน้องสาวท่านสวรรคตเสียชีวิตหรือสวรรคตก่อนควีนอลิซาเบธนะคะ ตอนที่นะคะ ควีนอลิซาเบธนะอย่างที่พิมพ์บอกนะคะว่าเป็นกษัตริย์ที่ ทรงพระชนมายุมากที่สุดของอังกฤษเลยนะคะแซงหน้ารัชกาลของสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรีย หากใครได้ดู นะคะได้ดูของ Netflix นะคะก็จะมี วิกตอเรีย นะคะวิกตอเรียเป็นอีกเรื่องนะคะที่น่าสนใจที่เป็นประวัติ ของควีน วิกตอเรียนะคะผู้เป็นมารดาของทวดของแกนะคะของท่านนะคะ ประวัติของควีนอลิซาเบธที่2นะคะก็คือสมรสนะคะแต่งงานกับเรือโทฟิลิปหรือเจ้าชายฟิลิปที่ท่านสวรรคตไปเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาแล้วก็มีลูก4คนนะคะในเรื่อง The Crown นะก็ให้เห็นในหลายจุดนะว่า ท่านนะ มีลูกคลอดลูกนะคะคลอดลูกจากคนแรกนะคะเจ้า เจ้าชายชาลนะคะเจ้าชายชาลตอนนี้นะคะเนื่องจากว่า วันนี้ที่ท่าน ควีนอลิซาเบธสวรรคตนะคะเขาก็ เรียกเป็น king เลยนะคะตอนนี้นะคะเรียกเป็น king พิมพ์ คือเขายังไม่ได้แต่งตั้งเขาไม่ได้แบบว่าทำพิธีขึ้นครองราชย์เลยแต่เขาก็เรียกแล้วนะคะเขาเรียก king แล้วนะคะเรียกเป็น King Charles นะคะแล้วท่านก็ ออกหนังสือ King แล้วก็ Queen นะคะ Queen ของเขาออกมาแล้วนะคะก็คือตอนที่พิมพ์ฟังข่าวนะพิมพ์ก็ยังตกใจว่าเฮ้ยในอังกฤษเนี่ยเขายังไม่มีการ แต่งตั้งการขึ้นครองราชย์นะคะแต่เขาก็เรียกกันแล้วนะคะก็คือท่านก็ได้ออกนะคะ ได้ มีดำรัสมาว่าการสิ้นพระชนม์ของพระมารดาเป็นที่รักนะคะของสมเด็จ พระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเป็นความโศกเศร้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะสำหรับข้าพเจ้าและสมาชิกทุกคนในครอบครัวเราโศกเศร้าอย่างสุดซึ้งต่อการจากไปขององค์จักรพรรดินีผู้เป็นที่รักยิ่งข้าพเจ้ารักและข้าพเจ้ารู้ว่าการสูญเสียพระองค์จะนำมาซึ่งความเศร้าอย่างสุดซึ้งไปทั่วประเทศเครือจักรภพและ ผู้คนนับไม่ถ้วนอีกทั่วโลกตอนนี้ท่านอยู่ที่สกอตแลนด์นะคะเห็นว่าจะมาที่ลอนดอนนะคะ มาที่ลอนดอนพรุ่งนี้นะคะเราก็คงจะได้เห็นการถ่ายทอดเพราะตอนนี้ ในอเมริกานะคะ breaking news นะคะถ่ายทอดกันหลายจุดหลายจุดเลยทีเดียวนะคะ พระราชินีอลิซาเบธที่2นะคะท่านก็คือมีลูก4คน คนแรกก็คือ King Charles นะคะซึ่ง นะคะเขาก็เรียกเป็น King แล้วนะคะ King กับ Queen กับ Duchess ของท่านเลื่อนเป็น Queen แล้วนะคะถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะยังไม่ได้มีการ ทำพิธีขึ้นครองราชย์นะคะเขาก็เรียกแล้วเพราะว่าหลังจากที่เขาแถลงข่าวยืนยันนะคะการสวรรคตของท่านนะคะเขาก็เรียกแล้วแล้วก็มีลูกสาวอีกคนหนึ่งนะคะเจ้าหญิงแอนเจ้าชายแอนดรูแล้วก็เจ้าชายเอ็ดเวิร์ดนะคะ การขึ้นครองราชย์ของ ควีนอลิซาเบธเนี่ยนะคะเป็นที่น่าสนใจมากหากใครดูหนังทาง Netflix The Crown นะคะ รัฐมนตรีคนแรกนะคะ ที่ท่านนะคะ ได้คุยก็คือวินสตันเชอร์ชิลนะคะซึ่งในช่วงนั้นนะคะเขาก็คือ เป็นนายกรัฐมนตรีนะตลอดระยะเวลาการขึ้นครองราชย์มา70 ปีนี่นะคะก็คือ มีนายกรัฐมนตรีทั้งหมด15 คนคิดดู 15 คนเลยนะคะยาวนานมากแล้วคนล่าสุดเลยนะคะก็คือนางลิสทรัสนะคะหลังจากที่นายกรัฐมนตรีคนก่อนนะคะลาออกท่านก็ได้แต่งตั้งคนนี้ขึ้นมานะคะแต่งตั้งคนนี้ขึ้นมาได้ไม่นานนี่เองนะคะ แล้วก็คือ ในช่วงของรัชสมัยของท่านนะคะ ก็คือเต็มไปด้วยเหตุการณ์สำคัญมากมายนะคะ การปฏิรูปประเทศจากจักรวรรดิอังกฤษไปสู่เครือจักรภพนะคะ แล้วก็การสิ้นสุดของสงครามเย็นรวมถึงการเข้าออกจากสมาชิกภาพแห่ง สภาพยุโรปหรือ EU นะคะ วันนี้ก็เอามาให้เพื่อนๆได้รับรู้ประวัติคร่าวๆนะ พิมพ์แนะนำนะคะ King's Speech ต้องดูนะคะ King's Speech ต้องดู The Crown ต้องดู Queen Victoria ต้องดูนะคะ 3 เรื่องเลยนะคะ แนะนำเลยค่อนข้างที่จะสนุกมาก พิมพ์ดูทุกจุดนะ ยกเว้น The Crown พิมพ์ดูไม่จบตรงในช่วงของ เจ้าหญิงไดอาน่า เพราะอะไรเพราะพิมพ์ชอบเกมชอบท่านมากแล้วบังเอิญว่า ในหลายๆอย่างไม่ happy นะคะ ก็เลยเลือกที่จะไม่ดูต่อนะคะ ก็แนะนำสามเรื่องนะคะ ที่เป็นเรื่องที่จะทำให้คุณนั้นรู้ประวัติทุกอย่างนะคะ วันนี้ก็มาเสนอข้อมูลอีกด้านหนึ่งที่น่าสนใจก็แสดงความเสียใจกับ ชาวอังกฤษและก็สภาอังกฤษทุกคนนะคะ วันนี้ก็เจอกันแค่นี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ